สวัสดีครับมาพบกันผมทอมมี่ขายที่ดินอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาดูที่อีกแปลงนะครับ ที่แปลงนี้อยู่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับผม ถนนเส้นนี้ที่เรามองเห็นก็คือถนนเส้นสามสี่ศูนย์บางบัวทองสุพรรณนะครับ ตรงไปนี้ก็จะเข้าไปอำเภอบางบัวทองไปกรุงเทพนะครับผม แล้วก็ถ้าไปด้านนี้นะครับก็จะไปวัดไผ่โรงวัวนะครับ ไปสุพรรณนะครับผม ที่ของเราก็จะอยู่ในซอยนี้นะครับผมซอยโรงเรียน ดีมากอุปถัมภ์นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่กันเลยนะครับ บริเวณรอบข้างนี้ก็จะเป็นโกดังโรงงานนะครับผม แล้วก็เป็นทุ่งนา และก็มีชุมชนนะครับผม ถนนเส้นนี้ห่างจากถนนเส้นสามสี่ศูนย์บางบัวทองสุพรรณ เข้ามาถึงที่ก็ประมาณสองกิโลนะครับ ชมบรรยากาศรอบข้างไปก่อนนะครับผม ถนนเส้นนี้ก็จะเข้าไปหมู่บ้านคลองหนึ่งนะครับผม และก็หมู่บ้านมิ่งขวัญนะครับ ที่มองเห็นแยกนี้ก็จะเป็นแยกโรงเรียนดีมากอุปถัมภ์นะครับผม ด้านข้างนี้ก็จะเป็นโรงงานไม้อัดนะครับ ที่เราก็จะผ่านโรงงานนี้ไปอีก นะครับผม วิ่งมาก็จะมาเจอคลองคูคตนะครับข้ามคลองคูคตมา เราก็มาถึงแยกที่จะเข้าไปหาที่ของเราแล้วนะครับผม ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงไปนี้ ก็จะไปทะลุเส้นสามสี่ศูนย์นะครับ ถ้าตรงไปก็จะออกไปบางเลน ที่เราก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับผม จากแยกนี้เข้าไปก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ก็จะไปถึงที่ของเรา ด้านข้างก็จะเป็นสวนใบบัวบกนะครับผม เขาทำการเกษตรนะครับ ถนนนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับ เป็นถนนสาธารณประโยชน์ กว้างแปดเมตรนะครับผมชมบรรยากาศรอบๆข้างไปก่อนนะครับ ที่ของเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ มาเดี๋ยวก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ตรงมาประมาณร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงที่ของเรา ก็ได้มาถึงตรงที่แล้วนะครับผม ที่แปลงนี้เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ ถมเต็มพื้นที่ หน้ากว้าง สี่สิบ เมตรนะครับ ลึก สี่สิบ เมตรนะครับผม ถนนนี้ก็จะไปทะลุหมู่บ้านคลองหนึ่งนะครับ ไปโรงเรียนดีมากอุปถัมภ์ได้บรรยากาศรอบด้านก็จะเป็นสวนอยู่นะครับ ด้านข้างนี้ก็เขากำลังทำก่อสร้างโกดังโรงงานอยู่นะครับผม ถนนนี้เป็นถนนคอนกรีตขายอยู่สองล้านหกนะครับผม ออกค่าโอนค่าภาษีให้ด้วย ท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาดูที่ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สอง สอง ผมทอมมี่นะครับวันนี้ผมทอมมี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม